เดี๋ยวเราสลับกลับมาดูที่บรรยากาศในภาพรวมของตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ รวมถึงการกำหนดกลยุทธ์ด้านการลงทุนนะฮะ เดี๋ยวไปกันที่คุณชัยยศจิวางกูลผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีสวัสดีครับคุณชัยยศครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ะก็ตามกำหนดนะฮะ reciprocal tariff ก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ช่วง สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาในบ้านเราวันนี้นะเป็นต้นไป ทีนี้กลับมามองในแง่ของตลาดหุ้นนะฮะอย่างหุ้นไทยเองก็ซึมซับตอบรับกับประเด็นนี้มาค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเหมือนกันเช้านี้
ครับผม
มีโอกาสได้เห็นการ rebound ไหม เมื่อ fact มันกำลังจะเกิดขึ้นเนี่ย
คือต้องเรียนอย่างเงี้ยคือคาดหวังการ rebound เนี่ยเป็นไปได้นะเพียงแต่ว่าในในภาพของการลงทุนจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่านักลงทุนยังไม่ได้มีความมั่นใจขนาดนั้น
อืม
อาจจะ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะตามทิศทางของอ่า ทางด้าน ตัวกลุ่มทิปนะฮะอย่างเช่นอินโดนีเซียที่มีการเด้งขึ้นมาได้นะแต่ว่าต้องบอกความมั่นคงอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไร
อืม ครับ
อืม
นะเนื่องจากว่าทุกคนก็ยังกลัวแหละครับว่าเอ๊ะในส่วนของตัว tax ที่ตัวสหรัฐที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะและยังยังไม่ได้มีการเจรจาเลยนะแม้ว่าประเทศต่างๆเนี่ยเขาเตรียมรายละเอียดจะไปคุยเนาะแต่ว่าก็ยังยังไม่เรียกคุยเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมเชื่อว่านักลงทุนยังเลือกที่จะเป็นลักษณะของการ
อืม
wait and see มากกว่านะครับ
อืมจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นอย่างฝ่ายวิจัยของทางกรุงศรีนี่ได้มีการกระเทาะตัวเลขออกมาอย่างเป็นทางการแล้วหรือยังว่าจะต้องมีการปรับประมาณการกันอย่างไรสำหรับปีนี้
ครับผมแน่นอนครับในส่วนของตัวเลข จี ดี พี เนี่ยเราเรามีการ tone down ลงแน่นอนนะถ้าถ
อืม
อืม้
าเกิดไม่มีการพูดคุยหรือไม่มีการเจรจาอะไรกันเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนนะตรงตัวเลข สองจุดแปด ที่เคยตั้งเอาไว้เนี่ยคาดว่าไม่น่าถึง
อืม
อืม
นะครับแล้วก็น่าจะลงมาที่อยู่ตอนเบื้องต้นเนี่ยน่าจะอยู่อยู่ระดับประมาณสองบวกลบนะฮะตรงนั้น
อืม
เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีหนึ่งว่าการเจรจามันมัน มันเป็นยังไงนะส่วนตัวเลขนะของทางด้านตัว
อืม
SET Index เนี่ยก็ต้องบอกว่าตรงนี้มันเป็นช่วงของการ หาฐานกันแล้วกันนะหาฐานหาแรงขายที่เป็นเป็นรอบสุดท้ายนะฮะ
อืม ครับ
ก็ตรงนี้ในเบื้องต้นเราก็มองว่าตัว worst case จริงๆเนี่ยนะก็น่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันห้าสิบ จุดนะประมาณนี้นะครับ
อืม ความน่ากลัวคือหากถ้าหลุดแนวรับที่บริเวณ
อืม
หนึ่งพันห้าสิบ จุดไปเนี่ยในทางเทคนิคมันบอกกล่าวอะไรกับเราอยู่
ครับผมอันนี้แน่นอนครับก็ไม่อยากไม่เป็นสิ่งที่ไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นนะแต่ว่าถ้าหลุดตรงนี้ลงไปจริงๆเนี่ยก็อาจจะไป ดูแถวตอนช่วงโควิดนะฮะช่วงโควิดนะตอนนั้น
อืม
อืม
จะอยู่ประมาณสักเก้าร้อยห้าสิบนะประมาณนี้
อืมโอเคอ่ะคุณชัยยศทีนี้เดี๋ยวคงต้องรอดูนะฮะว่าผลของการเจรจาสำหรับประเทศคู่ค้าแต่ละแห่งเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวคงจะมีการเคาะตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งทีนี้ในแง่ของการ
ครับผม ใช่ครับ
rebound ช่วงสั้นๆบ้างออพอมีโอกาสมีจังหวะอย่างไรไหมที่จะเข้าไปเก็งกำไรในระยะสั้นนี้
ครับผมคือจริงผมอยากอยากอยากเปิดรูปหนึ่งนะพอดีทีนี้เห็นทางรายการใช้ตัว Aspen อยู่นะฮะ
อ่า
อืม
อยากให้กดตัว วี ไอ เอ็กซ์ นะฮะอยากให้
อ่า
อ๋อ Week Index
นักลงทุนได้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 ดูตรงนี้นิดหนึ่งนะ
วิกซ์ Index
วี ไอ เอ็กซ์
อืม
อืม
ครับ
อ่าโอเคนะฮะแล้วก็ขออนุญาตกดเป็นรายมันนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนิดนึง
อืม อืม
อ่าเป็นเป็นรายเดือนนะ
พิมพ์ว่ามันนะฮะ M O N T H ครับ
โอเค
อ่าโอเค อ่ะนะฮะเรา
ครับ
ย้อนตัวเลขนิดนึงกดตัว delete นะฮะให้มัน
อืม
ให้มันข้อมูลอ่าย้อนหลังมานิดนึง
อืมครับ
อ่ะโอเคอ่ะประมาณนี้ได้ครับโอเคตรงนี้ประมาณปีสองพันแปดเนี่ยนะหรือว่าทางซ้ายมือของนักลงทุนเนี่ยมันจะเป็นช่วง subprime นักลงทุนจะเห็นได้ว่าตัววิกเนี่ยขึ้นมาอยู่ประมาณโซนสักหกสิบ
อืม
ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เห็นไหมฮะอ่ะแล้วก็ช่วงตอนโควิดเนี่ยอันนี้แรงเลยฮะอันนี้
ฮะ
อืม
พุ่งขึ้นไปเลยฮะพุ่งขึ้นไปแปดสิบกว่า
อ่
นะครับแล้วก็
อืม
า
อีกอันนึงเนี่ยที่ขึ้นไปสูงๆประมาณเกือบเกือบหกสิบเช่นกันตรงนั้นอาจเป็นช่วงอ่า Euro crisis
อ่าอยู่กับใคร
อ่านะครับเพราะนั้นถ้านักทุนพิจารณาดีๆนะฮะคือ
ครับ
subprime เนี่ยต้องบอกว่าอันนั้นมันวิกฤตจริงๆ
ครับ
อืม
นะเพราะมีแบงก์ล้มมีอะไรนู่นนี่นั่นรวมถึงตัวยูโร Euro crisis ก็เหมือนกันครับคือเป็น
อืม
ลักษณะของการขาดดุลของแต่ละประเทศที่มันรุนแรงมากๆทางฝั่งยุโรปนะแต่ตอนนี้มันเป็นลักษณะของการขึ้น
อืม
tax ซึ่งแน่นอนนะผมเชื่อว่าสุดท้ายมันต้องจบที่การเจรจามากกว่านะเพราะว่าคุณสู้ไปสู้มามัน
อืม
มันมันก็ไม่ไม่ ไม่มีใครได้เออมันก็เหมือนโดนกันทั้งคู่นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยถ้าดูจากตัวเลขเนี่ยเราใกล้นะฮะใกล้ที่จะถึงตัวเลขที่มันพีคพีคแล้ว
อืม อืม
อืม
นะเพราะเพราะว่าถ้าดูค่าเฉลี่ยที่มันเคยขึ้นมาเนี่ยจะอยู่ระดับประมาณสักหกสิบ
ครับ
ตอนนี้อยู่ห้าสิบสอง
อื
อ่า
มอืม
อ่าตรงนี้ก็พอแอสไซน์เราให้ได้นะว่าเอ้ยมันใกล้แล้วนะที่จะ
อืม อืม
เขาเรียกอะไรผ่านเหตุการณ์ร้ายๆไป
อืมอืม
เออนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยผมอยากให้คุณตั้งสติ นะครับอย่าไปคือโอเคแหละเรื่องของการเสพข่าวหรืออะไรพวกนี้มันมันมันอาจจะทำให้ จิตใจเรา ห่อเหี่ยวหรือหดหู่อะไรเงี้ย
อืม
อืม
เนาะแต่ว่าถ้าเราดูตัวเลขตรงเนี้ยนะตัววิกเนี่ยนะคือเป็นความกลัวนะง่ายๆหรือความความกลัวการลงทุนอะไรพวกเนี้ย
ครับอืม อืมอืม ครับ
นะครับตรงเนี้ยมันผมว่ามันอยู่ระดับที่มันค่อนข้างสูงมากแล้วนะครับแล้วส่วนใหญ่เนี่ยพอมันผ่านตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยมันจะเวลามันลงมันลงเร็วเห็นไหมฮะในแต่ละรอบ
อ่า อืม
อืม
ครับอืมโอเค
อ่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ เตือนนักลงทุนนิดนึงนะว่าตั้งสติดีๆนะตอนนี้ SET Index เราก็ต้องบอกว่าเรา เราไม่ได้เป็นคือเรายังไม่ได้อยู่ในช่วงของวิกฤตจริงๆ
อืม
ครับ
นะถ้าเราพูดคุยกับเขาได้เนี่ยมันก็จะอ่าช่วยลด
อืม
อ่าผลกระทบในจุดนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็นี่แหละฮะอย่างที่อย่างที่อยากเตือนก็คือเป็นการ
อืม
อืม
ตั้งสติแล้วกันนะครับตัวเลขก็อยากโทรตามที่เราเห็นนี่แหละนะ
โอเค ฉะนั้นถ้ายึดโยงตามสมมติฐานตรงนี้ว่าตัว วิก วิก Index ซึ่งบ่งชี้ถึงอารมณ์และความรู้สึกของนักลงทุนที่มีต่อสินทรัพย์เสี่ยงเนาะก็ก็ดูมันเริ่มจะมาถึงจุดพีคก็คือเริ่มจะถึงจุดที่กังวลมากที่สุดละฉะนั้นในความหมายเนี่ยนะฮะแปลไทยเป็นไทยก็คือว่าไอการปรับลดลงของดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกมันกำลังจะถึงจุดสิ้นสุดละถูกไหมฮะมันมันใกล้เข้ามาอ่ะทีนี้ยึดโยง
ใช่ครับ ครับ มันมันอาจจะมันอาจจะ อ่ามองแบบนั้นได้ครับ
อืมอืมอืมฉะนั้นยึดโยงตามหลักการตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าบน scenario หรือบนกรณีของนักลงทุนที่อาจจะมีเงินเย็นนะฮะมองว่าตรงนี้มันเป็นโอกาสเป็นจังหวะในการจะทยอยสะสมหุ้นดีๆนะฮะสะสมแล้วก็เน้นเอ่อการลงทุนเชิงมูลค่านะว่าโอเคซื้อวันนี้อีกสามปีมูลค่ามันจะเป็นเท่าไหร่เอ่อถ้าในในในทฤษฎีนี้เนี่ยแล้วก็ด้วยเงื่อนไขตรงนี้มองหุ้นกลุ่มไหนมีความน่าสนใจสำหรับการทยอยสะสม
ครับผม อืม โอ้โหดีมากเลยเป็นคำถามที่ดีมากเลยก็แน่นอนนะฮะคือตอนนี้ทุกคือถ้าไปบอกหุ้นอะไรที่มันหวือหวามากเนี่ยนักลงทุนผมว่าไม่กล้า
อืม
ครับ
นะแต่ว่าถ้าบอกว่าเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับเรื่องของปัจจัยห้าปัจจัยสี่ปัจจัยห้าเนี่ย
อือฮึ
นะครับก็คือบ้านอุปโภคบริโภคการกินอะไรพวกนี้นะผมคิดว่าตรงนี้มันมันมัน มันค่อนข้างที่จะ มีเหตุและผลของมันนะเพราะไม่ว่าคุณจะอยู่สถานการณ์ยังไงก็แล้วแต่เนาะ
อือฮึ
มันก็ต้องต้องกินต้องใช้ต้องเจ็บต้องป่วยอะไรพวกนี้นะเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ากลุ่มพวกนี้เป็นกลุ่มที่ลงทุนได้ยาวๆนะฮะกลุ่ม
อืม อืม ครับ
โรงพยาบาลนะก็เป็นกลุ่มที่ถือว่าน่าสนใจ valuation ตอนนี้ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะตัวที่เราเป็น top pick เลยเป็น บี ดี เอส
อือฮึ
นะฮะก็
อืม
เราก็ต้องบอกว่าสมมุติว่าเกิดตัว tax อะไรเข้ามาเนี่ยตัวนี้ส่วนใหญ่รายได้แล้วก็กำไรก็มาจากในประเทศ
อือฮึ
นะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับกับในเรื่องของของตัว tax อะไรของเขามากมายนะนะแล้วก็
ครับ
งบ คิว หนึ่ง เนี่ยทาง ทางกรุงศรีเราเนี่ยมองกำไรน่าจะทำ all time high นะอยู่ประมาณ
อือฮึ
สี่พันสี่ร้อย ล้าน นะเติบโตทั้ง คิว วัน Q แล้วก็ year on year
ครับ
นะตัวนี้เราก็ให้ราคาพื้นฐานที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะอันนี้เป็นตัวแรกนะครับตัวที่สองครับแน่นอนครับไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยผมเชื่อว่าการสื่อสาร นะครับก็ยังต้องใช้กันอยู่นะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
top pick ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Advance
อาครับ
ตัวนี้ก็ เช่นกันครับในส่วนของงบ คิว หนึ่ง เนี่ยทางกรุงศรีเราก็มองกำไรเติบโต คิว วัน Q year on year เช่นกันนะประมาณ เก้าพันสามร้อย ล้านนะฮะ
ครับ
ก็ราคาพื้นฐานเนี่ยให้ไว้ที่ สามร้อยสิบเอ็ด บาท นะหรือว่านักลงทุนจะไปดูตัวอื่นก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องอุปโภคบริโภคอย่างเช่น
อืม ครับ
ซี พี โอนะฮะ
อือฮึ
หรือถ้าเป็นอ่าตัวสื่อสารตัวอื่นไปตัว ทู เนี่ยนะก็ได้เช่นกัน
ครับ
นะฮะ
อืม ครับครับครับเอ๊ะวันนี้มันมีเรื่องของกรณีของจีนด้วยฮะที่ดูรายงานล่าสุดทำเนียบขาวบอกเอาและวันนี้เริ่มพร้อมกันเลย
อืมอืม
หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ในแง่ของภาษีตอบโต้ตรงนี้คุณคุณชัยยศอย่างนี้เอาหุ้นที่ไปเกี่ยวโยงกับจีนเนี่ยก็คือ China Play ที่ก่อนหน้านี้อาจจะเล่นขานรับกับเรื่องของการฟื้นตัวของจีนเนี่ยตรงนี้ต้องเฝ้าระวังยังไงบ้างไหมครับ
โอ้โหต้องก็ต้องยอมรับแหละว่าถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ก็เหนื่อยนะฮะ
ครับ อืม
ที่ที่เกี่ยวกับเป็นเป็นเป็น China Play ไม่ไม่ต้องดู China Play แล้วผมคิดว่าถ้าดูที่เป็น global หลักๆเนี่ยอย่างเช่นราคาน้ำมัน
อืม
มันชัดอยู่แล้วฮะราคาน้ำมันลงมาทำโลในรอบ
อืม ครับ
สี่ห้า ปี
อืม
นะครับตอนนี้หลุด หกสิบ เหรียญไปแล้วอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วว่าทุกคนนะนักลงทุนเนี่ยกลัวในเรื่องของการเศรษฐกิจชะลอตัวนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจตกคือ
ครับ อืม อืม
บิ๊กเบิ้มสองสองสองคนน่ะเนาะมันเขาสู้กันอยู่นะฮะเศรษฐกิจอันดับหนึ่งสหรัฐเศรษฐกิจสองจีนสู้กันอยู่เพราะฉะนั้นเรื่องของ
ครับ <chuckles> ครับ อืม
demand เนี่ยมันมันมันฮวบแน่นะถ้าถ้าเกิดขึ้นจริงถ้าเกิดขึ้นจริงนะ demand ของมันลดแน่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ชัดเจนอยู่แล้วครับว่า
อืม อืม ครับ
เอ่อนักลงทุนยังมีความกังวลในจุดนี้อยู่นะครับ
อืมนะครับอีกสักนิดหนึ่งขอความเห็นนิดหนึ่งฮะอย่างล่าสุดที่ทางทีมที่คณะกรรมการที่จะไปเจรจากับสหรัฐอเมริกาที่ มีการประชุมแล้วก็เปรยๆออกมาว่าจะไปคุยเรื่องอะไรบ้างเนี่ยเท่าที่เห็นข้อมูลเนี่ยเรื่องของการนำเข้าก๊าซจากอเมริกาเรื่องของการนำเข้าสินค้าเกษตรหรืออื่นๆหรือปลดล็อกเรื่องสินค้าที่เรามี
ครับผม
ในแง่ของระบบที่อาจจะป้องกันของเราไว้เยอะเกินไปเนี่ยไอ้ตรงนี้เท่าที่ดูเบื้องต้นเนี่ยพอไหวไหมคุณชัยยศ
อันนี้ตอบยากจริงๆนะฮะอันนี้ต้องต้องต้องเรียนตรงๆว่าตอบยากนะเพียงแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าทาง
ครับ
ทางอเมริกาเขามองในแง่ไหนนะถ้าเอาจริงๆเนี่ยตัวเลขที่เราส่งออกไปอเมริกาหลักๆเนี่ยเป็นพวกสินค้าเกษตร
อืม ครับ
จะเป็นหลักเลย
อืม
อืม
นะซึ่งถ้าเราไปนำเข้าพวกที่เป็นอ่าอย่างเช่นเชื้อเพลิงหรือว่าเป็นสินค้าเกษตรของเขาแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นพวกถั่วเหลืองอะไรเงี้ยนะฮะที่เอามาเลี้ยงพวกพวกอ่า
อืม
มีสัตว์ปศุสัตว์
พวกสัตว์อ่าพวกเนี้ยผมเชื่อว่าโอเคครับไม่ได้ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะก็
อืม
อืม
ถือว่า make sense
ครับ
นะแต่ว่าตรงเนี้ยมันมันไม่ใช่ว่าเรา make sense แล้วเขาจะ
อ๋อเขาจะเอา
เขาจะโอเคกับเราไหม <laughs> มัน
อ๋อ
มันขึ้นอยู่กับเขาว่าเขาเขาจะโอเคไหมเออเนาะเขามองว่า
เออ อ๋อ อ่าฮะ
อ่า มาแบบนี้ win-win ไหมอะไรเงี้ยเนาะมัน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 ขึ้นอยู่กับทางทางฝั่งนู้นด้วยนะแต่ถ้ามุมมองตรงเนี้ยผมว่าถือว่าโอเคนะเราไป
ครับ ครับ อือฮึ
นำเข้าพวกเชื้อเพลิงอ่ะอย่างน้อยเนี่ยแน่นอนนะเรื่องของ อ่าพวกเชื้อเพลิงที่มาผลิตไฟฟ้า
อืม
อือฮึ
เนี่ยมันมันก็จะมีเหมือนมีอีกแหล่งหนึ่งที่ที่นำเข้ามาได้นะมันก็อาจจะช่วยในส่วนในส่วนของตัวต
ต้นทุน ครับ
ครับ
ัวเลขค่าไฟอะไรอย่างนี้ได้นะครับ
อืมคุณชัยยศมองไหมว่าอย่างเช่นการนำเข้าก๊าซเอ่อจาก阿拉สกาอย่างนี้อาจจะมาช่วยทำให้ตัว
อืม
pool แก๊สก็คือต้นทุน pool แก๊สของเรามันปรับลดลงได้ในอนาคต
ตรงนี้เบื้องต้นก็มองอย่างนั้นนะแต่ว่าต้อง
ครับ
อืม
ต้องเรียนต้องเรียนอย่างนี้นะว่าโอ้โหคือขนส่งมันไกลมาก
อืม
อืมอา
โอ้มันไกลมากนะโดยปกติเนี่ยของของแก๊สที่เรานำเข้าส่วนใหญ่จะอยู่ในแถบเอเชียของเรานี่แหละเป็นญี่เป็นญี่ปุ่นเกาหลีอะไรพวกเนี้ยที่เป็นโซนนี้นะโอ้โหแต่ว่าถ้าเราไป
ครับ
นำเข้าจากอเมริกานี่มันโอ้โหเรียกว่าข้ามครึ่งโลกนะ
อืม
ข้ามมาเพราะนั้นค่าขนส่งเราต้องคิดด้วยนะครับตรงนั้นก็ไม่มั่นใจว่าตัว
อืม
pool แก๊สจะลงหรือเปล่านะแต่ว่า
อืม
แน่นอนนะฮะตัว ราคาเนี่ยมันอาจจะมีการ diff กันนิดนึงนะตรงนี้ต้องต้องอยู่ที่การคำนวณแล้วฮะตรงนี้ก็ไม่ไม่กล้า
อืม ครับ อืม
ไม่กล้าฟันธงว่าว่าจะทำให้ตัวเลข pool แก๊สลงหรือเปล่านะครับ
อืมอืมอืมครับครับ
อืม อ่ะโอเคคุณชัยยศฮะวันนี้กราบขอบพระคุณนะครับสวัสดีครับ
ครับผมยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณชัยยศจีวางกูลจากบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีครับ
ครับแหมช่วงนี้ถ้าเป็นในเชิงของเงินเย็นๆนะฮะก็หุ้นที่คุณชัยยศแนะนำมีสองหุ้นนะฮะสองกลุ่มกลุ่มแรกก็คือโรงพยาบาล บี ดี เอ็ม เอส เป็นตัวนำนะครับราคาพื้นฐาน สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบ แล้วก็อีกหุ้นนะฮะในกลุ่มสื่อสารก็คือ Advance นะครับราคาพื้นฐาน สามร้อยสิบเอ็ด บาทก็ถือว่าเป็น หุ้นที่พื้นฐานแข็งแรงนะแล้วก็จังหวะนี้เงินเย็นๆก็น่าสะสมนั่นเองนะครับ